เอสเคปรีสปอน
Respawn นะเออเออ
คุณดูคุณดูยังลิงฝั่งตรงข้ามเลยคุณไม่สงสารเขาหน่อย
ไม่
ใครโทรมา
ไม่ มันนี่มันสงครามไม่หนู
ครับ
ไม่มีการสงสารอะไรทั้งนั้น
ครับ
กดตัวอะไรบัฟนะ
กดปุ่ม E กดปุ่ม E เพื่อแปลงร่าง
โอเค โอเคแต้มมาแล้ว respawn
ไปก่อน
อ่าไม่เอาครับ
ว่า public
อืม
พี่เมฆพี่หายไปไหน
หลุด
โอ้
อะไร
ไปคอมมานโด ผมเป็นชาคอมมานโดชายนี่
ห้องว่างอยู่จอได้ปะ
กำลังต่อคิวอยู่ นั่นแหละเล่นก่อน
โอเคคอมมานโดสามคน พวกคุณนี่ตัวเขียวกันเลยตะไคร่ขึ้นไม่รู้จะขัดเกาะบ้างขัดเกาะบ้าง
โอเคเกม
ไปเร็วคอมมานโดไปทำสิ่งที่เราต้องทำ ช่วยโลกใบนี้ไว้ อย่าตายนะไอ้หนุ่ม
ดอยมีดอยอยู่นี่
เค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 ผมตามเดิร์ฟอย่างเดียว
เรดาร์มันจะบอกเรดาร์มันจะบอกข้างหน้านะ
ไปเลย โอเค ไปเดดัสอ๋อมีอีก
ไป บัฟของบัฟ
มีอีกขวาอ่าซ้าย เยอะเลยเยอะเลย
เยอะ เยอะมาก
มองไม่ค่อยเห็นเลยไว้ด่านเนี้ย
บัฟบัฟบัฟเลย
โอเค บัฟแล้วผมบัฟไปแล้ว
โอ้โหเหี้ยตัน
ข้างบนข้างบน ดะไปเดดัส ยิงกันฝั่งตรงข้ามถนน โอ้ย
ระเบิดเดียวระยะ
ไม่เจอ sniper
ข้างหลังข้างหลัง
ไปเดดัสมองไม่ค่อยเห็นเลยเว้ยพอเห็นแล้ว
กูภาพมาเฮ้ยคนคอมมานโดไอ้ดอยคอมมานโด
โอเคได้หนึ่ง
นอน
เอ็มมาแล้ว welcome back
ทำไมพี่เมฆไม่ได้อยู่ไอตี้วะแล้วช่องไอตี้ผมไม่ใช่พี่เมฆ
นั่นแหละเดี๋ยวรอนะ
คือช่องผมไม่มีคนนะเว้ยแต่แม่งมันมีคน
คอมมานโดคอมมานโดขวา
ปืนปืนระเบิดปืนระเบิดเลย
โอ้โหกระจาย
ข้างล่างข้างล่าง ต้นไม้ต้นไม้ ไป
สวย เราไปที่หลุมสแลกไหม
รอรอ
โอเค
โอเคไปไปไป
เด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 
บัฟบัฟ
มาเร็วเราจะต้องทำให้พวก Delta Squad แม่งอับอาย เฮ้ยคอมมานโดคอมมานโดฮิว
ตายตาย มีควันนะมีอีกตัวมั้ง
เฮ้ยตายคอมมานโดหลังข้างหลัง
ตาย
ตาย
เยี่ยมเยี่ยม
โดน snipe ยิง
ผ่านมาผ่านมาผ่านมา เริ่มมาหลบตรงนี้
หา cover ใกล้สุดกูคือตรงนี้ ผมแม่งเจอคอมมานโดสามตัวเป็นกูกูก็หนี
มานี่มามานี่มา ข้างล่าง
สวย
ระเบิดระเบิด
โอ้ เดทที่หนึ่งของคอมมานโด
เราให้เริ่มเกิดกัน
มาละ มาละ ทำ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 
ไปเร็วไปเร็ว บัฟบัฟ ดอยซ้ายหัว
Super Battle Droid Bite the Dust
โอเค เรา
ใครต้องการเจไดถ้าเรามีกันแล้วกัน
โอ้ย no homo ก็ถามก็ถามเปลี่ยนเป็นระเบิดเป็นระเบิด
รับทราบ
ระวังระวังไม่ไม่ระวังระวัง
ผมหลบซ้าย เอ้ยผมหลบออกขวา
ข้างหลังวะ
อ้อมหลังอยู่ อ้อมหลังอยู่
ข้างหลังข้างหลังระวังข้างหลังโดนแฟง
ระเบิด
ดอยคอมมานโด
ช่วยให้เริ่ม
โอ้ไม่ทัน แต่ผมระเบิดรถถังได้คันหนึ่ง เป็นบอทหมดเลยอ่ะ อ้าวมีคนคนหนึ่งผมโดนคนยิง
ไม่ใช่มีคนมีคน
เออ
ตายตายตาย
กูตายแล้ว แต่ไม่เป็นไรมันดี
มุด
เกิดกระบีนะ
อือฮึ
โอเค
อันนี้มีรอยคอมมานโดนะ ต้นไม้ในต้นไม้ข้างหน้า
นี่ เดิฟโอเค ได้ sniper
ถ้ามันจะตีฮิตสุดท้ายคุณกิ้งหลบแล้วมันจะไม่โดนนะ แล้วคุณจะไม่ล้ม
เยอะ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 
ตอนนี้ต้นไม้มันพ่นพิษไม่หยุดเลยอะ
ไปไปช่วยเอ็มเร็ว
กลับซีก่อนกลับซีก่อนกลับซีมานี่
โอเคถอยก่อน
กลับซีมานี่
fall back fall back
กลับซีกลับซี
<laughs> คอมมานโดสี่ตัววิ่งด้วยกัน โอ พี ที่หาย
ผมบัฟนะ
Roger
ล้มไม่หยุดเลย
อย่างกับแบดแบทไอ้เหี้ย
คน
เข้าบ้านเข้าบ้านก่อนเข้ามาฮิวนี่
เฮ้ย คอมมานโด ผมจะตายแล้ว โอเค
ตายตาย
thank you
เข้าบ้านก่อนเข้ามาฮิวก่อน บ้านหลังนี้จะเป็นที่ประชุมของเรา
Roger เรา มันมี Delta Squad เรา squad อะไรดี
ใครเป็นหัวหน้าวะคุณเหรอใครนี่
เสีย เสียล่า squad ไป พร้อมต่ออ้าว มีมีมีชายนี่วิ่งตามมาคนหนึ่งน่ารักนะ
ผมคนเดียว
<laughs> ไปแล้วชายนี่เดี๋ยวเวลาแล้วไอพวกชายนี่
เปลี่ยนปืนระเบิดเลยเปลี่ยนปืนระเบิดเลย
Roger approaching target area เฮ้ยปืนระเบิดผมยิงไม่ออก
อ้าว
กดใหม่กดใหม่
ขัดปืนของเราอะ
เฮ้ยปืนปืนธรรมดาผมก็ยิงไม่ออกออกออกแล้วโอเค
เยี่ยม
ปิงปิง
ไม่ไม่มันไม่ได้ปิงน่าจะบั๊กจากตะกี้เนี่ย
รอรอ
โอเค
มันไม่เงียบวะ
not good เรามี walker ช่วยเลย มีวูกี้
พี่โคตรแรนดอม
โอเคได้ละไปต่อ
ข้างหน้าดอย
โอ้โหกี้มันต่อยปืน
มีทุกไข่ ซ้ายซ้ายดอยคอมมานโด
ซ้ายซ้ายเห็นแล้ว โอเค
อยู่แถวเนี้ยอยู่แถวนี้ผมได้ยินเสียงอยู่
นี่นี่อยู่หลังหิน โอ้เชี่ย อ้อกูอีกแล้ว
ตาย
แทงไม่โดนวะ
แม่งโดนแทง
แทงไม่โดน
รอรอเขาเริ่มเกิดกัน
แทง
เราเราจะไม่เล่นเจไดไม่เจได no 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 มาแล้วครับ ข้างบนคอมมานโด
ข้างบนข้างบนมานี่นี่ตรงนี้ตามมานี่
บนก้อนหินบนก้อนหิน
มานี่มานี่
ก็เจอ
ผมบ้า บ้าคนเดียวก่อนนะ
ปั๊บเพียคน คอมมานโดอยู่นี่
นี่ดอยดอย
กูอีกแล้วเหรอ โอเค
เล็งชายนี่ไง
โอ้ผมจะตายขอกดใช้ของตัวเองนะ
อืม
ระเบิดดอยทางซ้าย ขึ้นเนินมา
หลบไปหลบไปหลบ โอ้วอลเกอร์มันโคตรทำงานอ่ะ
เลือดเพิ่มโคตรช้า
ไม่เกิด
คนคอมมานโดแม่ง
ตีโดนอีกแล้วกลับตีไหมเฮ้ยตอนแรกหัว เปิดไปท่านดรอย
เฮ้ยฉันละเกียดไอ้พวก super battle droid อ้าวมันมันตายแล้วมันมันยืน bug
ข้างล่างข้างล่าง
ไปวู้ฮ
ระเบิดระเบิดเลยู
้ Take this you damn droid
เจอตีมีฮีโร่มาไม่เหรอ
โอเค
แล้วมองแล้วมอง
ดันมอ
come on come on come on
อ้อ คอมมานโด
ทำอะไร
ตาย
ทำอะไร
อ้าว
เยี่ยม
ทำอะไรอ่ะ
<laughs> ดัดวงดัดหมอ <laughs> ไรสาระ
ดูกูมาแทน
เล่นเป็นเด็กเลย มันคือคนที่เล่นดอยแล้วฟันคุณบ่อยๆอะครับ
เหรอ
เออชื่อไอชิคเก้นบัมอะไรเนี่ย
ก็ต่างมานะ
ข้างล่างนี่
เราทราบตามเอ็มอยู่
ระเบิดระเบิดระเบิดตรงนี้
มาแล้ว
ตรงนี้ต้องผมมานี่นี่ระเบิดระเบิด
จะระเบิดแล้วจะระเบิดแล้วโอเค
ข้างล่าง
ไปแล้ว ไม่มาอีกคัน
นี่ครับนี่ครับ ระเบิดเลยระเบิดเลยตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยข้างหลังเนี่ย
สวย
สวย
ดอยธรรมดา
ฮีโร่สองตัวฮีโร่สองตัว
เฮ้ยดูกูดูกูก่อนนะดูกูก่อน
โอ้โอ้
เจดีคนข้ามมา
ดูกูตาย
โอ้ <laughs> มีอีกคนนึงเป็นฮีโร่แต่ผมไม่รู้ตัวเลยจุดอีเข้า โอ้
<laughs>
โอ้
นูบทูบสัตว์อะ
ฮีโร่มาฮีโร่มาข้างหน้า
กี่วัดกี่วัดข้างหน้า
เป็นระเบิดเป็นระเบิดเป็นระเบิด
อันไหนพลกี่วัด ทันเตี้ยวันที่ข้าคิดเอาไว้
<laughs>
ยิง โอเค <laughs> กี่วัดแม่งโดนคนคอมมานโดแทงตาย ท่านไหนพลกี่วัด
อะไรกินอย่างว่าง
ข้างล่างดอย บอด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 โอ้โอ้เข้าหลังเพื่อนทุกนัดเลย
รถถังรถถังรอรอรถถังมารถถังมาแล้วเปลี่ยนระเบิดระเบิด
โอเคผม แกนแกนเชื่อพร้อมยิงอัดพื้นเลย
โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้ยโกงเลย ลอยมาลอยมาขึ้นมาแล้ว
เป็นเสียงโยดา Super Battle ดอย ไม่นะ clone commando สี่คน
ต้องมีรถถังอ่ะต้องมีรถถังอีกคันหนึ่งโผล่ที่นี่
เดี๋ยวก็มา
ยิงปากกระเบนล่าสุด
โคตรเท่อยากถ่ายรูปรวมเลย เขาดูกูมา ดูกูในชุดนอนด้วยดูกูในชุดนอน
ระเบิดระเบิดระเบิดเลย
ปัด parry this you filthy คาซุน
เกียรติเกียร์มา
กี่วัดมา
พัก
พักแต่ไม่ทันผมโดนฟันก่อน
ทำไมกี่วัดตาย
โอเค
ผมให้เขาเริ่มเกิดอยู่
มาละ
รถถังมารถถังมา รถถังมา
รับทราบ
มันใช้ป้อมมันใช้ป้อม
อีกนัดเดียว สวย
เปิดระเบิด
เฮ้ย clone commando
ดอยคอมมานโด
ตาย
ปึ๊บ
ดอย
โอเคฮิล
เรื่อยๆมา
speeder speeder
ใครเลือด ใครเลือดเต็มไปแทงให้เพื่อนไงโอ้โห speeder หัวขาด
เฮ้ยดูกูเฮ้ยดันมอ
ปักปัก
ดันมอตาย
ตายตาย
ไม่ทัน ทันเขามาโอ้ดอยเต็มเลยดอยเต็มเลย ดอยมาทางจุดดี
ระเบิดระเบิด
เป็นระเบิดพร้อม ทันเขา
เขาดูกูไล่ไล่ฟัน
ยิงเขาดูกู
ทันเขาไปไหน
เขาดูกูเลยช้าง
<laughs> วิ่งไปหาวอลเกอร์โดนโดนช้างเหยียบแน่
เขาดูกูเลยช้างเหยียบ
ตัวอย่าง
<laughs> ดอยมาดอยมา เป็นกูกูยอมไหมเนี่ยกูมอบเลยเนี่ย <laughs>
อ่าดัดมอลกลาง
โอ้ย น้ำมองกลางรับทราบครับ
เรียกมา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 มายัง
มาแล้วแล้ว
จ้าเอโอ
พูดมาให้พูด้
ยบินอีกแล้ว
โอ้ยโดนชอบกันหมดเลย
<laughs> บินทั้งตี
หายไปแล้วอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโดนชายนี่ยิง
เขาโดนดิสล็อกเก็ตตายระเบิด
อุ้ยได้คน <laughs> คนคอมมานโด โอ พี เนื้อ please
ตรงนี้ยิงได้นะตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นไปบนซากแอดแอดอะตรงนี้ตรงนี้
รับทราบ เอาละเรายังเลี้ยงไม่พอใช่ไหมดัดมอข้างล่าง
ระเบิดเลย
<laughs> ลำระบำชาวเกาะ อ้าว why why are you running
ไม่เงิน
เวทนา
<laughs>
เอาปืนระเบิดยิงนอนก็ได้นะบ้านเขา
เบดเลฟไปดิ เฮ้ย เนี่ยมันไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวดูทางทางนี้ดิ มันมีมันมีดอยเนี่ยไอไอหุ่นที่มันเป็นไอกลมๆอ่ะ
ฮะ แมงมุมป่ะ
ไม่ไม่กลมๆอ่ะที่มันเป็นล้อสองล้ออ่ะ
อ๋อเฮลไฟป่ะ
อยาก เออ Hellfire Hellfire เออ
เราหยุดเลฟบ้านเขาดีกว่ามันเป็นพฤติกรรมไม่ดี
ไปเราไปทำภารกิจเราไปยึดจุดสี่กันดีกว่าไป
ดัด ดัดมอนะ
เฮ้ยเฮ้ยดอยข้างหลัง โอ้
โอแกลิง
หมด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 โอเคสวย
ตายตาย ช้างก็อยู่ตรงกลางอะ
เฮ้ยเฮ้ยคอมมานโดคอมมานโดตรงผม ตรงที่ผมยิงตรงที่ผมยิง โฟกัสไฟไป ไปไหนแล้ววะ
หายไปไหนวะ ไม่ไงไงเจอสองคนนะระวังเดี๋ยวจับไม่ได้ นู่นนู่น เข้าใกล้เข้าใกล้
ตาย
ข้างหลังข้างหลังนี่ข้างบน
เราเจอ คือทั้งบนจุดสี่
เสียงดอยครับ
อาร์ทูเปอร์
อยู่แถวเนี้ย
อาร์คูทูรูปา เสียงไรเซเวอร์ <laughs> ดันมอแม่งปั่นขาช้างอะ
ไอ้เจ็ดอีโดนอ่ะ
ดูดูดันมอแม่งปั่นขาช้างอะ มาแล้วมาแล้ว
โอ้ ช้างตายเหรอ
ยิงมัน เอ็ม จี ยิงมัน เอ็ม จี อย่าให้ดันมอมา โอ้โหดันมอ
ตายตาย
วิ่งตรงมาเลยพ่อหนุ่ม อ่าซ้ายซ้ายซ้ายซูเปอร์ไปท่านดอย ฮิวเต็งก่อน
อ้าว
เริ่มระวัง
จุดสี่นี่มา
speeder ไปเลย เห็นละ
อ่า
ตาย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 
ฮินตัวเองแฟบ
กูบ้ามามากูบ้ามา
เราเจอมีซิลลอดใหม่แล้วนะทางตรงเอ็มอะ
กูบ้ารอยาน
Why are you running?
ปืนระเบิดเลยปืนระเบิด
ไประเบิดอยู่ เรียบร้อย เรียบร้อยโอ้โหกระจายอะ
ที่เรามาข้าง
ยามาแล้วยามาแล้ว
ขึ้นยานเร็ว
ช่วยเพื่อนกันไปช่วยเพื่อนกันช่วยเพื่อนกัน
ฮีโร่มา
เขาดูกู
เอา เรากูเลยผลักพี่
ไป คุ้มกันเพื่อนเร็วคอมมานโด ขึ้นแล้วนะ
มันไม่ขึ้นนะ
ขึ้นเลยก็ได้ขึ้นเลยก็ได้ไปเร็ว จะได้เวลาเยอะ
มาขึ้นเหรอ ใครจะขึ้น
อ่า
ใครขึ้นอยู่บนยานแบบ
เดี๋ยวเปิด
<laughs> เจ็ตทูเปอร์ ฮ่า เฮ้ยอันดับผมตกว่าน่ะเดี๋ยวขึ้นไปทำแต้มบนยาน โอ้โหอนาคินอยู่ใต้ยานท่านนายพลสกายวอล์กเกอร์นี่ทุ่มเทกับหน้าที่มาก
ไม่ขึ้นเลย
<laughs> กด spacebar รัวๆเลยพ่อหนุ่ม
ยังยังรอรอ landing มัน
<laughs>
เราจะไปทางซ้ายเหมือนเดิม
รับทราบ ไปเลย Republic Commando รบบนยานเนี่ยละมันของดี
spacebar
โอเค โอ้ค้าง ทำไมมันค้างวะ
ได้ละ
ได้ปะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ไป
โยดาแบบไม่วิ่งอะโยดาเดิน
<laughs> เดี๋ยวเดิน
<laughs>
frame rate ตกตกกันปะ
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
ไม่นะ
วับวับปะ
ไม่
มีแค่ hererm ผมเมื่อกี้ผมเห็น hererm warp คนเดียว
โอเค โอ้โอ้ sniper sniper
ซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายซ้าย
โดน โอ้ค้างค้างค้าง
ก่อนนะครับกลาง
โอเค ได้คนหนึ่ง ได้สองคน
สองคนสอง รอรอ โยดาบัฟแล้วไปแล้ว
วู้ฮู้ไปเลยครับท่านนายพลโยดา
ปืนระเบิดปืนระเบิดเลยคนหนึ่งคนหนึ่งปืนระเบิดคนหนึ่ง
ผมเหลือนั้นหนึ่ง
เคลียร์เคลียร์
ได้ โอ้ย โดนช็อต ออกก่อน
ข้าง
โอ้ท่านนายพลโยดา ไม่มีอะไรหยุดยั้งเราได้อ๋อขอขอพลเติมเลือดแป๊บนึง ยิงมันหน่อยข้างใน
มีคนอยู่ซ้ายของประตูอะ
เออ super battle เอ้ย commando ดอย
เอาโยดาโยดาก็
โยดา
บาย
ไม่
ตาย
ไม่ เข้าออกมาไม่ได้
ยิงไปด้วยไปไปไปทางขวา เดี๋ยวแล้วเออ
ปืนระเบิดยิงเข้าไปในช่องอ่ะ
ผมจะตายแล้วขอลบก่อน
เปิดบัฟก่อนเปิดบัฟก่อน
เหมือนประตูซ้ายจะมานะระวัง มาแล้วประตูซ้าย
พาริโกมา พาริโกข้างหลังนะ
อ้ว
เขาดูกูข้างหลัง
ลูกซองลูกซองไปวาง
โอเคขอลบ เดี๋ยวหลบก่อนเดี๋ยวเติมเลือด ผมต่อ
ตัวบินตัวบิน โอ้ยตำรวจ
ไม่โดน
cover หา cover ใหม่กัน สวยงาม เอ้ย กูบินขึ้นฟ้า มาตายแล้ว
เขา cover ไว้เขา cover ไว้
ท่านนายพลกีวัต
ยิงหัว ยิงหัวยิงหัวเลยอนาคินโดนจีวัตฟันอยู่ โอบิวันจะไปช่วยหน่อย
เฮ้ยลุมแล้วสามเลยเจไดสามคนเนี่ย กีวัตตาย
ปืนระเบิดเข้าไปในช่องอ่ะ
ล่วง
รอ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 
คอมมานโด
มามามา
เตรียมตัว breaching ไปแล้วไป witching let's go
Reach the final objective, boys. Destroy it, and we can get out of here.
ซ้ายหรือขวาซ้ายโอเค เอาไงดีคอมมานโด
เข้าเลย เข้าเลย
เขาหลอกซ้าย
บัฟบัฟเข้าเลย
ตลงมาละ สวย
ยิงเข้ามายิงเข้ามา
Taking down the target.
โอเค เป็นกันใน launcher
โอเคโคตรวอล ตายตายคนตายดอยตาย
ผัดกันยิงนะกันใน launcher
Darth Maul is here.
เอ้ยมี คอมดอย
Stay focused.
Commando อยู่ข้างบน
ผมกันดอยอ่ะผมสู้กับดอย
โอเคได้
ไม่มาหน้าประตูผมอ่ะ
อันซ้ายพังละ
ไประเบิดไประเบิดเลย
อันซ้ายพัง
We're damaging it.
บียิงไปบียิงไป โอ้กูใช้อะไรเนี่ยโอ้ย
Can't take much more.
หมดแล้วหมอ
Keep shooting.
ผมโดนสนายยิง สุภาพบุรุษ รับนี่หน่อยสัตว์
เรียกข้างบนเยอะ
ได้หมอได้ประมาณ
ขางบวนใช่ไหมเอ้ยหลังหลังดันวะ ดันมอตาย
มองไป
กันเดียวโอเคสวยชนะ
เนี่ย
ฮ่าฮ่าตึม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  ฮะ yes ดี คอมมานโดดี อืม กัน The Colonel has โอ้โหของมิกกี้เมาส์ คอมมานโดเลย ติด ARC Trooper คนหนึ่ง
เออ
เอาเริ่ม
ครับผม
ไม่ทัน
มีคนพิมพ์หาคนในมีคนพิมพ์ให้คุณในเซิร์ฟอะ
ว่า
เขาเรียกชื่อคุณอะ
สวัสดีครับ
เขาจะให้คุณไปซ่อม generator
เขาว่าผมว่าเขาจะให้ผมไป pick up power converter ที่เทชิที่ Tosche Station